แจกหลายเทื่อเลยนี่
แม่
แต่ว่าเชื่อนี่ห้าร้อย
เออกับหูอยุดอก
ก็บอกให้คอยแน่เจ้ากระยองคอยแน่
หัวหน้าแจกเงินคนละห้าร้อยบาทค่ะ
มันก็ดีแล้วก็ดี
เออ
ขอบพระคุณ
ก็ดี
แจกห้าร้อย
ค่ะ
ยายสีลงรถมาแม่ห้าร้อยยายสี
เอายายซีกับมาดิ
พูดอยู่ทั้งรถผม
โอ
ไม่ใช่ซีแล้ว
ให้ลง
ไม่ใช่ซีแล้วแต่งตัวคือจังไฮโซชื่อจังไฮโซบ่
้ย
เดี๋ยว
ใส่ชุดกีฬา
เงินห้าร้อยให้ให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเงินที่เป็นค่ารถกลับขึ้นมามือสิมาสอบกันเด้อ
เอาค่ารถเมื่อไหร่สั่ง
ค่ารถเมื่อบ่ให้พอบ่ได้ให้เมื่อ
โอ้
ให้เป็นค่ารถมาเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ค่ารถมานะครับให้ได้เจอทุกคน
เออเอาเก้าอี้ขึ้นมาให้ยายสวยนั่งเนี่ย
ได้ล่ะ
ให้แม่
เอาเอาเขาขึ้นมารับตรงนี้ก็ได้เอาเก้าอี้
ให้แม่เป็นผู้แจกค่ะ
เออ
มา
เอาเก้าอี้มา
เก้าอี้
ขอเก้าอี้
อีกสัก
นะครับขอเก้าอี้หน่อย
นะครับอาจารย์
ขอเก้าอี้สักสองตัว
ก็ยีให้แม่เนี่ย
เข้าแถวมาทั้งพี่เลยครับมารับมารับไป
ขึ้นทั้งเวทีเลยบ่
เออขึ้นถึงเวทีเลย
ขึ้นทั้งคุณยางลงทั้งพี่คือจังรับปริญญาเนี่ยมา
ถูกต้อง
แม่นถูกต้องแล้วล่ะ
ผู้ใดบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง
ผู้ใดบ่ขึ้นว่าเป็นอย่างมากผู้ขึ้นขึ้นก้อนมูได้ก้อนมูมาเร็วๆเอาไปพูดเดี๋ยว
เอาเข้าแถวเข้าแถวมาเลย
โอ้
ทำนั่งหา
ข่อยย่างแสดงข่อยเอาก้อนมูข่อยต้องเอาก้อนมู
เออคนละห้าร้อยบาท
คนละห้าร้อยบาทจากคุณแม่นะคะดีใจ
อย่าไปซื้อเลขเด้อ
เอาให้
เข้าแถวแล้วไม่ยังนี่
เออ แกกี้หัวหน้าว่าหามเอาไปซื้อเลขคนนะเอาไปให้แล้วเอาไปหยังกระซ้ำเขาไปยัง
เข้าแถวเข้าแถว
มาแล้วลูก
อ่า โอ้
ลูกๆสมาชิกใจเกินร้อยนะคะ
ไป ไปเอาไปจังไหนบ้างได้ไปบ้างได้เบิร์ดหนาทีเด้
ต่อแถวมารับ ขวัญถุงจากอีแม่ค่ะ
เอกแม่นวัจราโอ้มันนี่คือแต่งตัวรอแต่ว่าวีนฤบดิน
ขอบคุณ ยายสวยแม่แตนนะคะหัวหน้าบอยศิริชัยที่พาสู่มา
แดงราชันป้าแดงมาจากผู้ที่ตังคุณชัยนะนี่ผมสมัยเก่าแต่ว่า
จนถึงฟังของฤดูกาลปีที่หกนะคะ
เจมบออาทินันยายบึงเอายายบึงเอาน้ำมูติบึงจะเอาน้ำมูเห็นหยังวางสั่นเอกมินคุณแม่เล็กนินวันนะครับ
ครับ เราอยู่กันโดยความเคารพนับถือ
ครับ
สิไปสิมาจะลืมมาบอกมาไหว้แม่กับยายเด้อผู้ใดสิเมื่อบ้านก็จะลืมมาหาแม่กับยายเขาเด้อไผล่ะ
เอาแม่ยังอ่ะ
อาบังมันจะใส่ผู้ใด
ผู้ใดล่ะ
โอ้
โอ้แม่
แม่เกียรติศักดิ์โอ้ยแม่กับลูกมาคือกันเดียวบานเนี่ย
สิได้รางวัลมิตรขั้วนี่แหละสิได้รางวัล
เอาบังคาโรตีอ่ะเออ
แม่เป็นเมียฝรั่ง
ลูกเนี่ย
ลูกเนี่ย
เอาละ
จะมาผู้ใดดอกตัว
ลูก โอ้ย
ขอบคุณความฮักความแพงบ้านหมอลำใจเกินร้อยหลังนี้ ยังอบอุ่นเสมอค่ะพี่น้อง ทีมงานทุกคนก็ยังอยู่สู้ต่อนำกันฤดูกาลที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ มีมาเพิ่มเติมเสริมทัพ ร่วมเดินสายสร้างสรรค์ผลงานไปนำกันอีกกะหลายค่ะ ขอกำลังใจจากพี่น้องนะคะ อันย่างดีๆเด้อนั่นว้าย
สุดเจ้าสาวเนาะ
อ่าสวยมากเลย
<laughs>
เออเออแต่งกับผู้ต้อยนั่นแหละ
ผู้ต่อยไปรับเสียงว่าหนามาใส่นี่นี่ผู้ว่าแล้ว
นี่แม่นี่ไอ้
อันนี้ผู้ใดนี่ลูกคนน้องเบียร์ครับ
เอาไม่อยากก็มีหอนนางนักก่อนหรือไฟ
แต่งหน้าบ่แล้วด้วยนะ
แต่งงานไม่ทันเลย
เนียนบ่ทันหมู่
มือมีข่อยเยอะใส่นะพี่เนี่ยมือมี ผู้ใดมีเสียง อาจารย์เบียร์เออ
สั่งนัด
อาจารย์เบียร์ยังจะเขาแถวเอาเงินน้ำมูอยู่
นัดนัด นัดบอกเพิ่นเปิดเพลงอันนี้ให้นะเปิดเพลงอัน
นี่เราจะเปิดเพลง
ก็มาแต่งตัวรอๆเนี่ย
เริ่ม เริ่ม
ทำเวลาเนี่ยได้กี่มันเย็นแล้ว
เอาบัดนี้ยังสิมาหลายแท้อันเกซีนี่อยู่วงเฮาบ่แม่
อยู่วงห้องลา
เดี๋ยวไหนเนี่ย
อย่าพามาถามย่างเรียนเป้าแจกที่ไปสอนเขาสองเข่าหน่อยเร็ว
เอาเดี๋ยวเราประจำที่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนร้องเพลงมาร์ชก่อนแล้วก็จะกินข้าวลูกไพ่ตื่นอ่าได้เมื่อทุกคนนะฮะ
ผู้ใดวัดป้าดาวว่ามันป้าดาวแม่นติ
อ่าเอาบักกันนี่เขาน้ำมูจะมาเห็นอย่างกับมูบ่เห็นอย่างก็เอาไปไหนไปบ่ท่านไหน
ไปซีออกไป
เอาอาหารเสิร์ฟเลยนะครับ
เอามาโต้นี่ก่อน
ครับ
ได้กันทุกคนครับพี่น้อง
ได้เงินแจกแค่เดียวหลังมันอยู่วง มันได้เป็นสองพันเลย
ได้กันทุกคนครับ โอ้เศรษฐีดูไบ
บ่อน้ำมันบ่อน้ำมัน
เศรษฐีบ่อน้ำมันก็มา
วางวาง
<laughs> คือพ่อย่าเป็นของสิเปื่อยนะพี่ อุปาทมงลงอีเลียว ได้กันทุกคนนะครับผมพี่น้อง แน่มันจะพร
เอิ้นกันนั่งให้ได้กินน้ำหมดน้ำกันหมดทุกคนเด้อ วันนี้เรา
สร้างแต่งหน้า
ฟรีสไตล์เลยนะครับรักกัน ผู้ใดพอ ค่าใจกันของไหนปรับความเข้าใจกันเรื่องนี้ เอาปกติกับมาแม่สู่
มาแล้วเขาก็นี่โอ้
เอ่อเศร้าเร็วๆหายเร็วๆเพราะท่านได้มาเป็นผู้อื่นด้วยเนี่ย
<laughs> ไม่ยังกันพูดได้ไม่ยังกัน
อ้าวมาแตกทำไมเนี่ย อ่ะ ทุกคนเรียบร้อยครับเอาทีนี้ประจำที่แล้วก็มายืนอยู่ด้านหน้าก่อน มายืนอยู่ทางหน้าก่อนครับเดี๋ยวพาลองเพลงเจซีพาลองเพลงหมอลำใจกันลอยเนี่ย เรามาสร้างความสามัคคีด้วยกันร้องเพลงนะครับ เดี๋ยวน้องๆมาอาจารย์มาอยู่ทางหน้าเวทีก่อนครับ มาอยู่หน้าเวทีก่อนเชิญทุกคนนะครับน้องๆแดนเซอร์ มาอยู่หน้าเวทีก่อนเร็ว น้องต้นได้ไปได้เงินไปลูก มามามา มาอยู่ข้างหน้าก่อนครับ ห้า สี่ สาม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์ไปอยู่ทางหน้าเด้อเราหันหน้าไปด้วยกันครับหันหน้าไปด้วยกันแล้วก็จะมาร้องเพลงหมอลำใจเกินร้อย